สวัสดีสวีดัต สำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับว่าผมจะนำเสนอกีฬาใหม่นะครับก็คือกีฬาเดินเพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงเรื่องกีฬาเดินเพื่อสุขภาพนะครับผมโอเคอ่าแล้วหลายๆท่านก็คงคิดสงสัยเอ๊ะปกติผมปั่นจักรยานนะครับเอ๊ะแล้วทำไมวันนี้ ทำไมตอนนี้มาพูดถึงเรื่องการเดินนะครับก็เพราะว่าอย่างที่เกริ่นนำคลิปที่แล้วนะครับบางทีเนี่ย ตามสถานการณ์นะครับสภาพภูมิอากาศอะไรมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ อ่าเรียกว่าปั่นจักรยานได้นะครับ คราวนี้เนี่ย ผมก็เลยว่าเออเราต้องควรมีกีฬาสำรองนะครับกีฬาสำรองเอ๊ะแล้วจะอะไรดีนะครับคือวิ่งเนี่ยผมไม่ไม่วิ่งนะครับเพราะว่าผมไม่อยากจะให้มีแรงกระแทกไปที่พวกตามพวกข้อต่างๆของผมนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่วิ่งนะครับแล้วคราวนี้ผมก็คิดเอ๊ะ แล้วคราวนี้เราจะทำอะไรดีนะก็คือ คิดไปคิดมาอ๋อ ก็เลยเดิน <laughs> เดินเพราะว่า เดินเนี่ยมันไม่ต้องใช้ มันไม่ได้มีแรงกระแทกมากนะครับแล้วก็นะครับมันก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรพิเศษนะครับตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะไปขี่เสือภูเขาดีนะก็ต้องไปซื้อจักรยานเสือภูเขาอีกนะครับคราวนี้มาเดินนะครับอ่าเราก็แค่มีรองเท้านะครับอ่าแล้วพออื่นๆก็เดี๋ยวก็ว่ากันตามความเหมาะสมนะครับ โอเคแต่เบื้องต้นนะครับกีฬาเดินเนี่ยมันเริ่มต้นง่ายนะครับแค่มีรองเท้านะครับเคยลองนะครับเป็นรองเท้าแตะมันไม่ work นะเพราะนั้นรองเท้าผ้าใบดีกว่านะครับแล้วกีฬาเดินเนี่ยคือเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับบางทีเนี่ยก็ชวนครอบครัวนะครับเย็นๆเราก็ออกมาเดินด้วยกันได้นะครับเดินช้าเดินเร็วก็ว่ากันไปนะครับตามสมรรถภาพของแต่ละท่าน เพราะนั้นเนี่ย มันเป็นกีฬาที่ เล่นง่ายนะครับแล้วก็ ต่อให้สมมุตินะครับ ฝนตกนะครับฝนตกเนี่ยเรารอเนี่ยถนน เรารอฝนหยุดนะครับถนนยังเปียกปั่นจักรยานไม่ได้แต่เราก็เล่นเดินได้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นแบบว่า หลักการเบื้องต้นนะครับผม แล้วนะครับ โอ้ย เหนื่อย <laughs> เดินกันเหนื่อย แล้วนะครับผมได้ทดลองนะได้ทำการทดลองนะครับว่าโอเค เวลาที่เราเดินเนี่ยมันจะเรียกว่าใช้พลังงานเนี่ยสู้กับการปั่นได้ไหมนะครับก็ลองเช็คดูแล้วนะครับก็คือว่าผมใช้เจ้าตัว สมาร์ทวอทช์เนี่ยเทียบกันนะครับระหว่างการปั่นกับการเดินนะครับสรุปว่าการปั่นจักรยานนะครับถ้าแบบว่าหัวใจคล้ายๆกันนะครับเวลาคล้ายๆกันกับการเดินเนี่ยก็คือว่าใช้พลังงานคล้ายๆกันเลยนะครับคล้ายๆกันเลยเรียกว่าสามารถ มาทดแทนกันได้ในบางกรณีนะครับผมโอเคคราวนี้ ทำไมผมถึงสนับสนุนให้ทุกคนเดินนะครับทุกคนก็บอกเฮ้ยปกติฉันก็เดินอยู่แล้วนะวันๆก็เดินอยู่แล้วนะมันพิเศษตรงไหนนะครับก็คือว่าการเดินเพื่อสุขภาพเนี่ยครับก็คือว่าควรจะเดินอย่างน้อยนะครับแบบว่าเดินแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็คืออย่างน้อยวันละสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็ยังดีนะครับอ่าไอ้แค่แบบเดินใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยบางทีมันอาจยังไม่พอนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยทำงานออฟฟิศใช่ไหมครับก็นั่งอยู่ในออฟฟิศนะครับเดินไปแค่นิดๆหน่อยๆนะครับเดินไปกินข้าวไปอะไรมันอาจจะไม่พอนะครับเพราะนั้นเนี่ยแบ่งเวลานะครับแบ่งเวลามาเดินสักวันละครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วคราวนี้หลายๆท่านบอกอยู่ในกรุงเทพท่านจะไปเดินที่ไหนเดินได้ทุกที่นะครับเดินไปสถานีรถไฟฟ้านะครับเดินในห้างเดินในห้างก็เดินได้นะเพราะนั้นนะมันก็คือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าทำได้ทุกที่นะครับการปั่นจักรยานเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องรอนะครับเสาร์อาทิตย์วันหยุดเราถึงจะสามารถปั่นได้แต่การเดินเนี่ยเดินได้ทุกวันนะครับเพียงแค่ว่าเราหา เวลาเดินแค่นั้นเองนะครับแค่นี้เราก็ได้สุขภาพที่ดีแล้วนะครับอ่าโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปเบื้องต้นนะครับอ่าประโยชน์ของการเดินเนี่ยหลายท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับแบบว่าเออมันก็ทำสุขภาพแข็งแรงนะครับลดลดโอกาสของโรคต่างๆนะครับเบาหวานหัวใจความดันอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยโดยเฉพาะการเดินหรือว่าการปั่นจักรยานเนี่ยเป็นการออกกำลังกายเขาเรียกว่าเป็นแบบ cardio นะครับก็คือว่าการใช้หัวใจนะเพราะนั้นเนี่ย มันหลักการคล้ายกันเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ศึกษาแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยซ้อมจักรยานได้คุณก็เดินได้เหมือนกันนะครับหลักการเหมือนกันเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยแต่ว่าเดินอย่างที่บอกครับทำได้ง่ายกว่าทำได้ทุกที่แล้วก็ไม่ต้องลงทุนมากนะครับจักรยานก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับก็แค่ว่าเออคุณก้าวขาออกไปนี่ก็คือเริ่มเล่นกีฬาชนิดนี้ได้แล้วนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยคุณเห็นประโยชน์ของการเดินแล้วนะครับอย่าลืมนะครับหาเวลานะครับอย่างน้อยวันสักครึ่งชั่วโมงนะครับวันละสักแค่ครึ่งชั่วโมงหรือถ้าใครแบบโอ้โหไม่มีเวลาจริงแบ่งก็ได้ครับเช้าสิบห้านาทีเย็นสิบห้านาทีเดินแทนที่จะแบบว่านั่งรถเมล์ไปทำงานครับอาจจะต้องแบบต่อรถเมล์หนึ่งสองป้ายก็ใช้แบบนั้นอ่ะเป็น ใช้เวลาช่วงนั้นอ่ะเป็นการเอามาเดินแทนนะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ คือถ้าทำได้นะครับ ถ้าเข้างานทันนะ แต่ช่วงนี้เป็น work from home กันส่วนใหญ่นะครับ ก็คือว่าอ่ะแบ่งเวลานะครับอ้าวเช้าเดินสัก สิบห้า นาที อย่างผมเนี่ยใช้วิธีการแบบเดินไปเซเว่นนะครับเริ่มต้นจากเดินไปเซเว่นนะ และตอนนี้พอดีว่าเทปนี้มันเทปแรกนะก็เลยแบบเออเดินในสถานที่ให้มันดูสวยงามหน่อยนะครับ ปกติผมเดินแถวบ้านแหละไม่ได้แบบเดินอะไรพิเศษนะ แต่แค่นี้นะครับเราก็สามารถเรียกว่าออกกำลังกายแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยการเดินได้แล้วนะครับผมโอเคเรามามีสุขภาพแข็งแรงด้วยการเดินด้วยกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ